หนังสือที่ตีพิมพ์แล้วกว่า 13 ประเทศทั่วโลก ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีทั้งในยุโรปและเอเชีย ช่วยเสริมสร้างสมาธิผ่อนคลายความเครียด ขอแนะนำ สวนปริศนา Secret Garden หนังสือระบายสีสำหรับผู้ใหญ่โดย Johanna Basford นักวาดภาพประกอบชาวสกอตแลนด์ ในเล่มเป็นภาพลายเส้นสวยงาม ละเอียด วิจิตรบรรจง ซึ่งออกแบบมาสำหรับผู้ใหญ่โดยเฉพาะ ช่วยเสริมสร้างสมาธิ ผ่อนคลายความเครียด บำบัดจิตใจ และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ สวนปริศนา Secret Garden ราคาเล่มละ 195 บาท พิเศษ ซื้อวันนี้แถมฟรีชุดสีไม้1กล่อง